All New Triton สี่ประตูยกสูง แต่งเต็มแล้วเป็นแบบไหนมาชมคันด้านหลังนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปของรุ่น Ultra นะคะ ก็คือรุ่นท็อปของ สี่ ประตูยกสูงของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ ยู ยี่สิบแปด นะคะ มาชมในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าคือมีการออกแบบกระจังหน้าที่ใหม่นะคะ เป็น honeycomb นะคะ แล้วก็พร้อมติดตั้งตัวอักษรนะคะ เป็น Mitsubishi โครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็คืออันนี้เราเลือกได้นะคะ ว่าจะติดตั้งเป็นสีดำหรือสีโครเมียม เรามีให้ลูกค้าได้เลือกรับนะคะอ่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยมีเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงมาให้ด้วย แล้วก็ด้านข้างมีกล้องมองภาพรอบคันนะคะ แล้วก็พร้อมกับ blind spot มาให้ด้วยนะคะ มาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็คันนี้นะคะก็คือเราตกแต่งให้ลูกค้าจากเดิมจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ จะเป็นอีกแบบลายแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือยุติดตั้งเป็นแม็ก แบบใหม่นะคะ เป็น แนวออฟโรดนะคะ เพื่อให้เข้ากับสไตล์การตกแต่ง อันนี้ก็จะมีในส่วนของซุ้มล้อด้านข้างนะคะ แล้วก็มีติดตั้งกันกระแทกด้านข้างประตูนะคะ มาพร้อมกับ sport bar ด้านหลังพร้อมกระบะ liner นะคะ ชุดนี้จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของศูนย์นะคะ ซึ่งลูกค้าจองทันในช่วงโปรโมชั่นที่สนับสนุนอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่า สี่หมื่น บาท ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจตกแต่งแบบนี้นะคะ เราก็มี support ให้ลูกค้านะคะ เราจะมีอุปกรณ์ตกแต่งที่สามารถให้ลูกค้าได้เลือกใส่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าหรือซุ้มล้อด้านข้างนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องทัก inbox แล้วก็มาคุยรายละเอียดกันก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการตกแต่งสไตล์ออฟโรดแบบนี้ก็สามารถ inbox สอบถามอยู่เข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวคุณลูกค้าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ